ก็ชกได้ตามแผนนะครับ
ตามแผนเลย
แต่ก็มีเสียวๆช่วงปลาย
อืมอืมอืมจังหวะจังหวะซ้ายตรงมุมนั้นนี่พี่พรคิดว่าควรนับไหมครับในมุมส่วนตัว
ต้องนับนะครับ ๆมัน นั่นน่ะ จริงๆเขาเสียหลักด้วย นับก็ได้ไม่นับก็ได้
ครับ อืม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 
ก้นก้นมันจ้ำเบ้าไง
ครับ ครับแต่ว่าพอเกมโดยรวมภาพมันเป็นเป็นของเราก็เลยไม่มีอะไรต้องพูดถึงเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงเขียวหน่อยโอ้โหวันนี้เป็นมวยฝีมือเลย
ครับ
แฟนมวยนี่ถล่มคอมเมนต์ชื่นชมเราเต็มไปหมดเลยพูดอะไรกับแฟนมวยก่อนเลย
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนมวยนะครับ แล้วก็เซียนมวยทุกท่านนะครับ ที่รายการใหญ่อย่างนี้แล้วก็มองเห็นผมกุหลาบดำนะครับ ได้มาชกคู่เอกรายการใหญ่ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ไฟนี้ก็ตั้งใจซ้อมครับ เพื่อเรียกศรัทธาตัวเองกลับมาครับ
หมัดของก้องไกลแล้วก็ศอกก้องไกลนี่หนักไหมน้อง
หนักครับหนักครับ น้องเขาถือว่าออกอาวุธถือว่าใช้ได้เลยครับ
อืมอืมเกมเกมอยู่ในช่วงไหนครับที่เรามั่นใจว่าวันนี้เป็นของเราแน่
ยกสี่ครับยกสี่เพราะว่าเรา
ยกสี่
คือเราทำได้ครับ เราคิดได้เราทำได้ครับ
จังหวะกระตุกเหลี่ยมจังหวะใช้เหลี่ยม
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับอยู่ๆเป็นมวยฝีมือเฉยเลย
ก็ ท่านสจเปียกบอกครับว่าถ้าอยากจะยึดอาชีพนักมวยนะครับ ก็ต้องมี ความคิดเป็นของตัวเองครับ กล้าทำครับ กล้าคิดกล้าทำครับ
อืมก็เห็นชัดเจนไฟต์ที่แล้วเปลี่ยนเป็นมวยเข่า
ใช่ครับ
ไฟต์นี้มาเป็นมวยฝีมือด้วย
ครับ
แล้วก็หมัดก็ยังคงมีเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ตอนนี้วางเป้าหมายไงบ้างครับรู้สึกว่าร่างกายแล้วก็ฟอร์มการชกเนี่ยกลับมาแล้วความมั่นอกมั่นใจก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ร่างกายผมเริ่มเข้าที่แล้วครับ เพราะว่าผมได้หายใจมาสองไฟต์แล้ว แล้วก็ไฟต์นี้รู้สึกว่าต่อยห้ายกก็ จนถือว่ายังไม่หมดเท่าไหร่ครับถือว่ายังก็ร่างกายก็ดีอะครับ
ครับ
ไฟต์ต่อไปผมมองว่าต้องดีกว่านี้แน่นอน
ในใจมีไหมครับว่าจะเจอกับใครอยากเจอกับใคร
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ แล้วแต่ป๋าชุนครับ
ล่าสุดเราแพ้ใครมา
ล่าสุดแพ้เพชรมณีครับ
อ่าเพชรมณีน่าจะชกไม่ได้ก่อนหน้าเพชรมณีครับ
ก่อนหน้าเพชรมณีก็ยอดเหล็กเพชรครับ
อืมโอ้ยอดเหล็กเพชรเราชนะนี่เอ้ยพลาดพลาดเออพลาดโอ้ยยอดเหล็กเพชร
แพ้ แพ้ครับ
สภาพสภาพก็ตอนนี้ไม่ได้เนอะเมื่อกี้มีมีคอมเมนต์นิดนึงบอกว่าแสงมณีชั่วโมงนี้ถูกคู่เลยเรามองไง
ก็อยู่ที่ป่าชุนครับว่า ว่าผมจะถึงแสงมณีหรือเปล่าครับ ว่าจะต่อยได้หรือเปล่าครับ
อืม อืม
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
ครับอ่ะสุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนมวย
ก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องแฟนมวยนะครับ
สุดยอดเลย
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือท่านสจเปียกนะครับ แล้วก็ท่านสสชดาไทยเศรษฐ์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ ไฟต์นี้ผมก็นำชัยชนะกลับอุทัยได้แล้วครับลูกพี่
ครับผมยินดีด้วยครับน้องครับยินดีด้วยครับกุหลาบดำสจเปียก
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วย
จังหวะเราต่อยโดนก็เยอะนะ คิดว่าเพราะอะไรครับวันนี้เกมมันถึงออกมาในรูปแบบนี้เนาะ
เก่งๆเลยนะ
อืม
ไม่กล้าออกอาวุธเลยนะ
เป็นเพราะว่าแฟนมวยเยอะว่ะที่ผ่านมาบรรยากาศราชดำเนินไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้มานานเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะ
อาจจะเก่งไปเอง
อืม ความแม่นเกี่ยวไหมครับน้องความแม่นยำในการต่อย
เดี๋ยวผม
น่าจะเกี่ยวเนาะ
ไปไป
เพราะว่าจังหวะบวกจังหวะแรกก็ดูว่ากุหลาบดำเขาจะแม่นกว่าเรานิดนึงเนาะ อาชีพล้านหนึ่งเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างพอเขาตะโกนบอกอาชีพล้านหนึ่ง
ครับ ยกห้าผมก็เดินจน
เนาะ
ยกครับ
เกือบได้ผลนะเกือบได้ผลนะ
ครับ
ได้ได้เสียวเลยอ่ะ
สามสี่สามสี่มานะถือว่าได้เคี้ยวเลยนะเคี้ยวมีแฮงมา
พอใจผลงานตัวเองไหมน้องวันนี้
วันนี้ไม่ครับ
คิดว่าตรงไหนครับที่ที่ควรจะปรับ
ผมว่าเรื่องการออกอาวุธมันแบบออกเวียงๆอะไรมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
อืมอืมมันไม่ทะมัดทะแมงไม่กระฉับกระเฉงอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เชียร์เราวันนี้หน่อยครับน้อง
ก็ขอโทษ เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับทุกคนครับวันนี้ทำให้เสียดายครับไฟต์หน้าผมจะปรับปรุงตัวเองครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผมก้องไกลเอมมี่มวยไทยครับ
ไปไปจะไปดู